สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับนิตยสารแม่นาคนะครับ ในรูปแบบของ YouTube Channel พาไปเที่ยววัดครับ หาความเป็นสิริมงคลใส่ตัว เราไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อำเภอบางปะมา ในอำเภอบางปะมาเนี่ยมีวัดสำคัญอยู่ 4-5 วัดด้วยกัน แต่วัดที่ผมจะพาไปเนี่ย คือวัดลานคานะฮะวัดลานคา วัดลานคานี้สร้างเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2364 เดิมนะครับ ชื่อว่าวัดจำปานะไม่ใช่วัดลานคานะครับ แต่ว่าเนื่องจากบริเวณรอบๆวัดเนี่ย มี เขาเรียกว่าเป็นต้นคานะฮะหญ้าคานะครับ เป็นต้นหญ้าคา หญ้าคาที่เอามาทำพวกไม้กวาดนะฮะ ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลย ทางกรรมการวัด ก็เห็นสมควรว่า ควรจะเปลี่ยนชื่อจากวัดจำปาเป็นวัดลานคานะครับ วัดลานคานี่ ตั้งอยู่ใน ตำบลเก้าห้องนะฮะตำบลเก้าห้อง อำเภอบางปะมา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดลานคาครับก็คือ พระพุทธเจ้าเก้าห้อง พระพุทธเจ้าเก้าห้องเนี่ยสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ ต่างได้รับคำยืนยันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆโดยเฉพาะการบนบานเรื่อง ฝนนะฮะ ฝน ห้ามไม่ให้ฝนตกหรือแม้แต่การขอฝน เป็นพระพุทธรูปที่ขอฝนก็ได้ห้ามไม่ให้ฝนตกก็ได้ มีเรื่องเล่ากันนะครับว่ามีคนที่เขาเป็น ข้าบดีอยู่ในอำเภอบางปะมาเนี่ยครับบ้านเก้าห้องเนี่ย จะบวชลูกชายนะฮะ ก็เป็นงานใหญ่โตมากเลย ปรากฏว่าฝนฟ้าเนี่ยมันตั้งเขาดำทะมึนมาเลยโอกาสที่จะมีฝนตกเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอน ทางเจ้าภาพนี่เกิดความไม่สบายใจฮะ ก็จึงอธิษฐานนะฮะกับหลวงพ่อเก้าห้องนะฮะ พระพุทธเจ้าเก้าห้องบอกว่าขอให้ฝนอย่าตกนะครับ ปรากฏว่าทันทีที่ปักธูปลงไปนะฮะ เมฆเนี่ยกระจายนะฮะกระจายเห็นกันอยู่เลยครับว่า เหมือนกับเบื้องบนรับรู้ว่าจะมีพิธีมหามงคลคือพิธีบวชนาคนะครับ จากนั้น ท้องฟ้าเปิดนะฮะ เมื่อพิธีบวชนาคเสร็จนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมฆฝนมารวมตัวกันอย่างรวดเร็วเลย จากนั้นก็ตกกันอย่างถล่มทลายนะครับนี่คือการ อภินิหารของพระพุทธเจ้าเก้าห้องนะฮะ คือห้ามไม่ให้ฝนตกนะครับ กรณีสับกันนะฮะ คนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนจังหวัดสุพรรณเนี่ย จะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าหากปีไหนฝนแรงเนี่ย จะทำพิธีแห่นางแมว แต่ก่อนนี่ใช้แมวจริงๆนะครับแล้วก็แปลกครับเมื่อพิธีการแห่นางแมวเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากทำพิธีแห่นะครับ ภายใน3วันเนี่ย ฝนตกลงมาจริงๆและตกอย่างหนักด้วย ฉะนั้นเราจะว่าเป็นพิธีงมงายของคนโบราณก็คงจะไม่ถูกนะฮะ ตรงนี้เองครับทำให้พิธีนางแห่นางแมวเนี่ยสืบทอดกันมาเรื่อยๆแต่ปัจจุบันมันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ ว่าด้วยการทารุณสัตว์ทำไม่ได้การแห่นางแมวจึงเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเป็นรูปแบบเอาแมวประเภท ตุ๊กตานะยัดลงไปแล้วก็ แห่เอาน้ำรดตุ๊กตา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะฮะแต่แน่ๆเมื่อวานเนี้ย เดือน8เดือน6นะฮะ จังหวัดสุพรรณบุรีนี่มีฝนตกเรียบร้อยแล้ว จังหวัดนนท์กรุงเทพก็มีฝนตกแถมลูกเห็บเป็นของแถมนะฮะ ไอ้ลูกเห็บนี่บอกตรงๆเลยว่า ถ้า ผมเคยเจอตอนเป็นเด็กนะตอนขี่มอเตอร์ไซค์นะ โดนนี่เจ็บนะฮะเจ็บมากเลยลูกเห็บเนี่ยนะครับ ก็เป็นอันว่าตอนนี้สภาพอากาศมันจะเริ่มคลี่คลายแล้ว ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเจอในสภาพร้อนๆเนี่ยโอ้โหไฟฟ้ามหาโหดเลยนะครับ ยังไงคิดว่าหลังจากสภาพอากาศดีขึ้นเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ค่าไฟอาจจะลดลงนะครับไม่มากก็จริงนะฮะจนกว่าจะเข้าหน้าฝนเต็มตัว ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่า เราต้องใช้ชีวิตให้ได้นะฮะบางทีเนี่ยคิดว่าบางคนเนี่ยประหยัดจนกระทั่ง ไม่เปิดแอร์แล้วสุขภาพร่างกายคนแก่อะไรนี่ก็ทรุดนะฮะบางอย่างมันก็ต้องเสียแค่เดือน2เดือนนะครับไม่ หนักหนาสาหัสอะไรก็โอเคนะฮะยอมไปนะครับ นอกจากพระพุทธเจ้า9ห้องนะฮะ ในวัดลานคานี่ก็ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์คือหลวงพ่อแสงทอง หลวงพ่อแสงทองนี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่อยู่คู่กับพระพุทธเจ้า9ห้องมาเลยนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแสงทองนี่ จะเน้นในเรื่องของเรื่องโชคลาภ การทำมาค้าขายและทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยถ้าหากขายของไม่ดีนะฮะก็จะมาบนบานขอให้หลวงพ่อแสงเนี่ยช่วย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะครับลูกค้าเนี่ยมาอุดหนุน คือใช้แบบประเภทที่เรียกว่าทวนน้ำวนนะฮะคือมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกนะครับเป็นคาถาทวนน้ำวนซึ่ง เกจิอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเชื่อกันว่าเก่งทางวิชาทวนน้ำวนเพราะฉะนั้นจึงเป็นคาถาที่ของขลังค้าขายต้องใช้นะครับคือคาถา พระคาถาทวนน้ำวน เอาละครับ เรามาพูดถึงพระพุทธบาท ไม้ตะเคียนเป็น พระพุทธบาทจำลองนะฮะก็คือพระพุทธบาทเนี่ย ก็อยู่ในลักษณะของพระธาตุเจดีย์นะฮะ คนที่กราบไหว้รอยพระพุทธบาทนี้ก็ได้กราบไหว้ รูปเคารพของพระพุทธเจ้าชั้นใดก็ฉันนั้นนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยรอยพระพุทธบาทเนี่ยมีอยู่2ประเภทนะฮะ หนึ่งคือพบตามสถานที่ต่างๆส่วนมากแล้วก็เป็นพวก ลักษณะแบบหินเจาะลงไป ดูคล้ายรอยเท้าคนเขาก็อุปมาอุปไมยกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะฮะ จริงๆแล้วทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะฮะเราต้องยอมรับอยู่อย่างว่าอย่างประเทศลังกาศรีลังกาเนี่ยเขาก็บอกประเทศเขาเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทจริงๆเนี่ยอยู่5รอยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับว่ารอยพระพุทธบาทจริงๆแล้วไม่มีในโลกนี้นะครับเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น ตอนนี้รอยพระพุทธบาทที่ผมอยากจะให้ไปกราบไหว้แล้วก็เห็นในอำนาจพุทธคุณจริงๆก็คือรอยพระพุทธบาทที่คนเราทำขึ้นมา วัดวาอารามต่างๆจะเห็นว่ามีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เพื่อนๆเราเอาสตางค์โยนลงไปอธิษฐานเสี่ยงทายลงไปนะครับเชื่อไหมว่าจะทำให้ชีวิตเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้า เพราะว่าการสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เขาจะนิมนต์พวกพระพวกผู้คนที่มีวิชาอาคมทางด้านไสยเวทเนี่ยมาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิงสถิตลงไปในรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นพระวัตถุมงคลรายการหนึ่งดีๆนี่เองเหมือนกับพระพุทธรูปโบราณองค์หนึ่งดีๆนี่เองที่การสร้างนี่จะต้องมีพิธีอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งจะผิดกับรอยพระพุทธบาทที่พบตามโขดหินซึ่งเป็นการอุปมาอุปไมย คาดการณ์กันเชื่อกันว่า นี่คือรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์เสด็จมา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะแต่สิ่งอะไรก็ตามครับเลยอย่าไปคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ หากเข้าไปกราบไหว้แล้วมีความเป็นสิริมงคลมีความสบายใจไปกราบไหว้เถอะครับ เช่นเดียวกับรอยพระพุทธบาทที่วัดลานคานะครับตำบลโคกคามหรือตำบลบ้านเก้าห้อง อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่สายมูควรจะไปนะอย่างน้อยก็ได้ไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปนะฮะศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระพุทธเจ้าเก้าห้องแล้วก็ หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อแสงทองนะฮะซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี กราบไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับเราจะเห็นว่ารอยพระพุทธบาทนี่มีความสวยงามจริงๆเอาละครับมาเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องราวของบ้านมนตรานะฮะคนโบราณเนี่ยกลัวกันมากเลยครับว่าดวงตก ดวงตกทำยังไง ทำให้ดีขึ้นมันก็ต้องมีพิธียกดวงให้เขาเรียกว่าหนุนดวงนะฮะเราจะได้ยินคำว่าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงหนุนดวง อะไรพวกนี้ครับเป็นพิธีมหามงคลนะฮะ ดูสักนิดหนึ่งว่าคนที่มีวิชาความรู้เป็นของจริงไปร่วมพิธีกับเขา เสียค่าใช้จ่ายพอสมควรนะฮะพอที่เราจ่ายได้ ไปร่วมกับเขาแล้วความเป็นสิริมงคลจะเกิดขึ้น พิธีกรรมที่ ทำให้อาจารย์ต่อนะฮะ มีชื่อเสียงในต่างประเทศโดยเฉพาะฮ่องกงและคนจีนนะที่อาจารย์ต่อไปทำพิธีให้ลูกศิษย์เนี่ยก็คือ พิธีสาวน้ำตาเทียน สาวน้ำตาเทียนเนี่ยเป็นพิธีที่บอกเลยว่าเป็นพิธีที่มาตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ คนโบราณก็เหมือนกับคนปัจจุบันเนี่ยกลัวมากครับคือดวงตก เพราะฉะนั้นคนที่มีวิชาอาคมร่ำเรียนมาเกี่ยวกับวิชาทางด้านหนุนดวงเสริมดวงเสริมบารมีเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษก็คือ ทำสาวน้ำตาเทียน อาจารย์ต่อนี่เป็นอาจารย์ฆราวาสถือว่าอยู่ในอันดับเบอร์หนึ่งของทำพิธีสาวน้ำตาเทียน ถ้าหากไม่เก่งจริงเนี่ยคนต่างประเทศอย่างฮ่องกงจีนเนี่ย ไม่เดินทางมาทำพิธีกับท่านอาจารย์ต่อ นะครับตอนนี้คนเราคิดว่าถ้าหากว่าเราจะทำพิธีกับท่านอาจารย์ต่อเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายแพงไหม ผมบอกเลยว่าอาจารย์ฆราวาสท่านนี้ ต้องการช่วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ค่าทำพิธีค่าครูเนี่ย เสียเพียงหลักไม่กี่บาทใช้คำนี้ว่าหลักเพียงไม่กี่บาทแต่ค่าครูนี่ยังไงก็ตามนะครับในการทำพิธีเนี่ยจะต้องมีไม่มีไม่ได้นะ เพราะมิฉะนั้นแรงครูเนี่ยจะย้อนกลับเข้าไปหาตัวคนที่ทำพิธี ฝากไว้นิดนึงนะฮะบางอย่างเนี่ยคนเราชอบของฟรี จนทำ มองข้ามค่าครูไปไม่ได้นะไม่ได้อันนี้ อาจารย์ต่อก็ยินดีนะฮะช่วยลูกศิษย์ลูกหา แต่พิธีกรรมเนี่ยผมค่อนข้างจะกลัวเพราะอะไรครับการที่เราไปสะเดาะเคราะห์ให้คนอื่นเนี่ย เคราะห์ที่คนคนนั้นต้องได้รับจะวิ่งเข้าหาตัวคนที่ทำพิธี ในอดีตเนี่ย หลวงพ่อเณรตาทิพย์ซึ่งท่านเป็นพระที่ตาบอดนะฮะทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรมให้ลูกศิษย์ ท่านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ เพราะท่านมีอะไรครับท่านมีวิชาจริงแต่ท่านไม่มีเกราะป้องกันตัว หรือแม้แต่อาจารย์โฮนะอาจารย์โฮที่ลงในหนังสือแม่นาค เป็นอาจารย์ที่ผมเชื่อว่าฝีมือนี้ไม่ธรรมดาเป็นอาจารย์ฆราวาสที่มีชื่อเสียงในทำพิธีสะเดาะเคราะห์ วันหนึ่งท่านก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ร่างกายสุขภาพยังดี ย้อนไปหลวงพี่พงษ์นะหลวงพี่พงษ์พระเกจิตาทิพย์อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีๆครับแต่ทำพิธีไปสะเดาะเคราะห์ดูดวงให้ญาติโยมเปลี่ยนกรรมให้ญาติโยม สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลวงพี่พงษ์เสียชีวิตมรณภาพ อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่เจ็บป่วยอาการจะดีขึ้นแต่ มัจจุราชเอาชีวิตท่านไปเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์ต่อเนี่ยที่ผมกล้า ที่ผมมั่นใจว่าอาจารย์ต่อกล้าทำพิธีเสี่ยงกับความเป็นความตายเพราะอะไรครับ เพราะอาจารย์ต่อ มีของดีติดตัวนะฮะ วัตถุมงคลของอาจารย์ต่อนี่แน่นอนครับทำมาจากเขาอึมครึมนะฮะเป็นพวก เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ คนที่มีเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์นี้ไม่ต้องห่วงนะฮะถือว่าเป็นเกราะที่คุ้มกันตัวเองให้ปราศจากพวกอวิชชามนต์ดำทำอะไรอันตรายไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆดีขึ้นนะฮะ ติดต่อท่านอาจารย์ต่อนะครับมีเบอร์ขึ้นบอกว่าต้องการจะไปบูชาวัตถุมงคลต้องการจะทำพิธีสาวน้ำตาเทียนเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น ดวงชะตาดีขึ้นเป็นการหนุนดวงนะหนุนดวงแบบได้ผลจริงๆติดต่ออาจารย์ต่อไปนะครับ สำนักของท่านอาจารย์ต่อในด้านการจำหน่ายวัตถุมงคลพวกธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ถือว่าเป็นศูนย์รวมวัตถุมงคลที่มีมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ หลายๆจังหวัด มีวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชากัน โอเคนะครับ ถ้าหากต้องการจะเสี่ยงโชค หลายคนนะครับชอบการพนันแต่ในประเทศไทยเล่นไม่ได้นะไปเล่นต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเรามีนะครับ ปราบเซียนครับ ปราบเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เจ้ามือกลัวที่สุด เจ้ามือทำขึ้นมาเพื่อที่จะกินพวกเรา เขาจึงกันทุกทางให้วัตถุมงคลนั้นที่เราเตรียมเครื่องรางของขลังเตรียมไปนั้น เสื่อมอำนาจเสื่อมมนต์ แต่ วัตถุมงคลของบ้านบนตราโดยเฉพาะ เหล็กไหลต่างๆนะฮะพวก ธาตุกายสิทธิ์ในรูปแบบของปราบเซียน ไม่มีทางฮะ มนต์อะไรก็ทำร้ายปราบเซียนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชค เราจะต้อง เงินเนี่ยมันมีอยู่จำกัดในการเสี่ยงโชค อย่าไปเล่นแบบขาดสตินะฮะในเมื่อเราต้องการเสี่ยงโชคเนี่ยเราต้องเป็นฝ่ายชนะ สิ่งที่เป็นตัวช่วยนะฮะตัวช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่แพ้เจ้ามือก็คือวัตถุมงคลนะครับปราบเซียนจำไว้เลยนะปราบเซียน แล้วก็วัตถุมงคลที่ทำมาจากธาตุกายสิทธิ์ของเขาอึมครึมบ้านมนตรา มีให้บูชาหลายรายการด้วยกัน แต่คลิปนี้จะเน้นเรื่องการสาวน้ำตาเทียนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่ามีอะไรเป็นไฮไลท์นะครับ ถ้าไม่ดีจริงลูกศิษย์ชาวต่างประเทศหรือแม้แต่ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ต่อที่อยู่ฮ่องกงแล้วก็ประเทศจีน ไม่เชิญอาจารย์ต่อไปทำพิธีที่ประเทศฮ่องกงหรือประเทศจีน ของจริงครับลูกศิษย์จึงอยากสัมผัส ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ